แนวทางลาวพัฒนากับแนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ 4 นะครับผมสิงหาคม 2568 ครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นรวมนะครับผมมีแนวทางลาวพัฒนา 1 ใบกับแนวทางลาวสตาร์1ใบนะครับผมรายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่ครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทาง ลาวพัฒนานะครับผมคลิปแนวทางลาวพัฒนากับแนวทางลาวสตาร์ครับผมสำหรับใบนี้ก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาก่อนนะครับผม ประจำวันที่ 4 ครับผม สิงหาคม 2568 นะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น 5 ครับผม เด่น5นะครับผมรองเป็น8ครับ เด่น5รอง8ครับผม เด่น3ตัวครับผม เด่น3ตัววันนี้ได้8 5 7ครับผม ส่วนรอง3ตัววันนี้นะครับผม5 8 8ครับ ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม เราก็จะเอา8 5 7ครับผม3ตัวเด่นนะครับแล้วก็5 8 8ครับผม3ตัวรองครับผม มาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น5รอง8ครับผมเด่น3ตัว8 5 5กับรอง3ตัว5 8 8นะครับผม ก็จะตัด2ตัวเด่นได้5 7ครับผม57กับ58นะครับ2ตัวเด่นครับผม57กับ58ครับผม ส่วน2ตัวรองนะครับผมวันนี้ก็จะได้82ครับผม87นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลย88ครับผม สำหรับตัวกันวันนี้ก็จะไม่มีนะครับผมวันนี้ก็จะไม่มีตัวกันนะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผม สำหรับ4ตัววันนี้นะครับผม8857ครับผม4ตัววันนี้นะครับผม8857ครับ สำหรับลาวพัฒนาวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ลาวพัฒนาวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางลาวพัฒนาครับผมประจำวันที่ 4 สิงหาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น 5 รอง 8 ครับผม เด่น 3 ตัว 8 5 7 รอง 3 ตัว 5 8 8 ครับผม เด่น 5 รอง 8 นะครับเด่น 3 ตัว 8 5 7 รอง 3 ตัว 5 8 8 ครับผม เด่น 2 ตัวครับผม 5 7 5 8 รอง 2 ตัว 8 2 8 7 8 8 4 ตัว 8 8 5 7 ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น2ตัวครับ57 58รอง2ตัว82 87 88 4ตัวเป็น88 57ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น5รอง8นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น5รอง8ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่57ครับผม57กับ88นะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่57กับ88ครับผม สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้นะครับผมก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ใบต่อไปก็จะเป็นแนวทางลาวสตาร์ครับผม แนวทางลาวสตาร์นะครับผม สำหรับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ครับผม ประจำวันที่ 4 นะครับผม สิงหาคม 2568 ครับ สำหรับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น 5 ครับผม เด่น 5 รองเป็น 2 นะครับ เด่น 5 รอง 2 ครับผม เด่น 3 ตัวครับผม เด่น 3 ตัววันนี้ได้ 5 5 6 ครับผม ส่วนรอง 3 ตัววันนี้ 0 2 5 ครับ ต่อไปก็จะเป็น 2 ตัวเด่นนะครับผม 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันครับผม เราก็จะเอา 5 5 6 นะครับผม 3 ตัวเด่นครับ แล้วก็ 0 2 5 ครับผม 3 ตัวรองครับผมมาตัดนะครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น 2 ตัวเด่น 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น 5 รอง 2 ครับผมเด่น 3 ตัว 5 5 6 นะครับผมกับรอง 3 ตัว 0 2 5 นะครับ ก็จะตัด 2 ตัวเด่นได้ 50 ครับผม 52 นะครับ 55ครับผม ก็สุดท้ายเลย56ครับผม ส่วน2ตัวรองก็จะเหลือแค่20นะครับผมตัวเดียวเลยครับ เพราะว่า52กับ50ก็จะไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วนะครับผม2ตัวรองก็จะเหลือแค่20นะครับผมตัวเดียวเลยตัวกันวันนี้ก็จะแปลงมาจาก20นะครับผมเป็น00ครับผม สำหรับแนวทางลาวสตาร์นะครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม แนวทางลาวสตาร์นะครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวสตาร์ครับผมประจำวันที่4สิงหาคม2568นะครับ วันนี้ได้เด่น5รอง2ครับผม เด่น3ตัว556กับรอง3ตัว025ครับผม เด่น5รอง2นะครับเด่น3ตัว556กับรอง3ตัว025ครับผม เด่น2ตัวครับผม50 52 55 56รอง2ตัว20ตัวกันเป็น00ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น2ตัวครับ50 52 55 56รอง2ตัว20ตัวกันเป็น00ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น5รอง2นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น5รอง2ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่52ครับผม52กับ56นะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่52กับ56ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนากับลาวสตาร์ในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ